สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาพอกันกับเซลแมนอีกแล้วครับผมวันนี้ เป็นขอมาเป็น แอล ห้าสิบ นะท่าน จะอัปเดตหาสิแรงให้แน่เนาะผมย่างเบิ้งเบิดแล้วนะครับ แต่ยีใครเนี่ยมีคันนี้น้องกันก็ติดจองเบิด นะครับ <laughs> ต้องเสียงดังแน่หน่อยด้วยครับผมบ่มีไมค์ อ่าติดจองเกือบเบิดนะครับผมย่างรอบเบิ้งแล้วครับจะบ่เห็นป้ายเนาะเห็นติดจองเบิดรายละเอียดมีบ่กี่คันนะครับมีคันนี้นะครับที่เกียร์ สอง เอ เนี่ย อ่า สอง เอ บวกเลยนะครับคันนี้ รถปีหกหกใดละลืมแล้วหกสามนะครับ รถปีหกสามครับยางหน้ายางหลังก็ยังดีอยู่นะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ได้นะครับยางหลังเดิมๆยังดีอยู่ อ่าได้อุปกรณ์พันหน้าพันหลังนะครับ รถปีหกสามตัวนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยชั่วโมงครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยชั่วโมง อย่างข้างหลังก็ยังดีอยู่ครับผมสภาพดีอยู่ว่าท่านซ่อมดอกนะครับบ่มีซ่อม อ่านอกนั้นก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้อ่ามีตำหนิก็คือตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวทางร้านจะซ่อมให้นะครับเนาะอันนี้บ่ยากครับเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่เลย อ่าหม่องใดที่เขาเปลี่ยนแปลงมาอย่างซั่นครับตัว อ่าเดี๋ยวทางร้านจะจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ อ่าเปลี่ยนของใหม่ให้บ่ยังบ่ขาดครับแสดงว่า ถ้าดีเติบอยู่นะครับ แค่คันนี้อาจจะจอจอตากแดดจอตากแดดตากฝนนะครับนอกนั้นก็บ่ได้ใช้งานหยังหนักนะครับ อ่าแค่ตากแดดตากฝนมาสีก็เลยซีดนะครับนี่เห็นไหมสีมันซีดซื่อๆนะครับ นอกนั้นก็มาจอดตากแดดตากฝนอยู่นี่ต่ออีกนะครับสีก็เลยซีดไปครับเนาะถึงน้ำถึงยังก็ จะเป็นสภาพประมาณนี้ครับแต่ว่ารถกับว่าท่านได้เคยซ่อมหยังเด้ เดิมๆหมดเลยเด้ครับข้างหลัง บ่ว่าข้างหน้าข้างหลังคลัตช์อิหยังก็เดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวสร้างมันก็อีกเช็คอีกรอบนึงครับตรวจเช็คของเหลวเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนหยังนะครับตรวจเช็คเครื่องเช็คเกียร์ ระบบต่างๆให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ก็มีแค่สีซีดนะครับแล้วก็ตำนี้ที่ผมบอกว่าเขาเจ้าเปลี่ยนมาเนาะ มีเชื่อมมีหยังเนี่ยเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเลยครับกระจกกระจกอีหยังก็ เก็บให้ใหม่ครับหลังคาอีหยังก็เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนใหม่เบิดได้เลยนะครับ อ่ามีคันนี้ครับที่สภาพดีนอกนั้นก็ บ่คือนะครับแล้วก็ซุ่ม ไอ้ มาใหม่ๆ ปีใหม่ๆเนี่ยก็อัน ที่จองเบิดนะครับผมก็สิเหลือคันนี้ครับที่น่าสนใจนะครับราคานะครับห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันดาวเริ่มต้นห้าหมื่นบาทครับฟรียางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับโปรโมชั่น มื้อนี้จัดไปเลยครับผู้ใดสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาเลย ผมอาจจะบ่ได้สตาร์ทให้นะครับว่าเรื่องเกียร์อิหยังก็สร้างกระเช็คให้ใหม่เบิดแล้วครับ อ่าระบบเกียร์ต้องใช้งานได้ปกติบ่ดังอ่า อ่าฝาถังน้ำมันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงครับสีซีดก็เก็บสาดสีให้ใหม่เบิด ครับผม ประมาณนี้ครับคันนี้ปีหกสามครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยชั่วโมงชั่วโมงก็หน่อยก็โมแน่นะครับแต่ยังโอเคอยู่คันนี้ครับเป็นตัวอย่างหน้าก็งามแล้วนะครับเก็บสีเก็บยังไม่ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับคันนี้ นอกนั้นก็ มีแต่ติดจองไว้นะครับ แต่ก็มีคันนี้อ่า ปีหกสี่นะครับสองพันห้าร้อยชั่วโมงก็ ที่แรกก็ว่าจะทายคันนี้นำ นะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้ว คันนี้ก็เปลี่ยนมาหลายอย่างแล้วนะครับ ท้ายนี่ซ่อมเบิด นี่ท้ายนี่ซ่อมเบิดเลยครับ อ่าแต่ฝาให้พวกเฟืองอหย่างสองข้างซ่อมเบิดเลย แต่ว่าก็ยังดีกว่าบ่ซ่อมนะครับอาจจะมาซ่อมอยู่ร้านนะผมก็บ่แน่ใจอาจจะเพิ่งมาซ่อมอยู่ร้านหรือเปล่านะ นี่ ตัวนี้ก็ อ่า ตัวนี้ก็ปีหกสี่ครับสองพันห้าร้อยชั่วโมงก็ดาวบ่หลายดอกครับนี่ ดาวอยู่เอ่อ สี่หมื่นดาวได้อยู่นะครับตอนนี้ ราคาก็ห้าแสนเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ห้าแสน อย่างอย่างนาอย่างนาก็เปลี่ยนให้ได้ครับอย่างนา อย่างหลังเปลี่ยนบ่ได้ครับอย่างหลังก็ยังพอใช้ได้อยู่ คันนี้เพิ่นเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เพิ่นเสริมเพิ่นเสริมซื้อใบมีดมานะครับเพิ่นเชื่อมเสริมใบมีดมา อย่างนาเบิดนะครับ อย่างหลังก็พอมีดอกยางก็ยังใช้ได้อยู่ นี่เพิ่นต่อ อ่าเป็นรุ่นปรับฐานล้อนะครับคันนี้เป็นรุ่นปรับฐานล้อขยายฐานล้อมา ขยายฐานล้อมา นี่ งวดนะครับงวดย่อยสองพัน อ่างวดย่อยสองพันงวดใหญ่หนึ่งแสนเจ็ดพันบาท น่าจะราคาซ้ำๆกันนะครับงวดย่อยสองพันงวดใหญ่หนึ่งแสนเจ็ดพันบาทนะครับผ่อนหกปีอุปกรณ์ได้ผ่านหน้าผ่านหลังได้ครับพี่น้อง สนใจติดต่อเข้ามาเลยศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับแอดไลน์ได้นะครับเด้อหรือว่า Facebook อ่ะ อ่าเซียแมนเลยนะครับอันนี้รถประจำการผมครับ <laughs> อันนี้รถผมเอง อันนี้รถประจำการของร้านผม นะ ไว้ข้างล่างเลยครับ <laughs> ครับเอาไว้เดินทางครับเดินทางทางไกลหาเก็บเอกสารหาขายลูกค้านะครับผม ผู้ใดสนใจตัวใดก็ติดต่อกันเข้ามาอันนี้เพิ่นขอห้าสิบมานะครับเอ๊ะว่างหันนี้ลงสามสองไปบัดนี้เพิ่นขอห้าสิบมาก็จะลงห้าสิบเนาะผู้ใดสนใจหกศูนย์เจ็ดศูนย์ที่ถามมาก็มีอยู่เด้อครับเด้อราคาอยู่ประมาณหกแสนกว่าบาท นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมฝากเบอร์โทรศัพท์มาแห่งดีแห่งโทรมาเลยแห่งดีนะครับผมสอบถามกันได้โดยตรงเลยจะได้ อ่ารู้ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อัปเดตห้าสิบแรงหน้าร้านให้เบิ่งครับ มีประมาณนี้นะครับผมล้างร้านกับบ่ปันไดครับติดจองกับเบิดแล้วนะครับช่วงนี้เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับเดี๋ยวมีมาใหม่เดี๋ยวผมอัปเดตอีกครับสวัสดีครับ